ผมว่ามันบิวเตอร์ไลท์ผมว่ามันไม่เสถียรเท่าโยเดนคือมันใช้ดวงพอๆกับโยเดนนั่นแหละแต่โยเดนมันมีโอกาสสองดาวถี่กว่าถี่กว่าบิววอเตอร์คือต่อให้บิววอเตอร์มี shop แต่ shop ของบิววอเตอร์มันมันต้องรอเหรียญของบิววอเตอร์ไงมันไม่ได้เหมือนโยเดนสี่ที่ต่อให้คุณได้ตัวที่คุณไม่ได้คุณมันถี่กว่าความถี่ในการความถี่ในการได้รับสองดาวมันถี่กว่าบิววอเตอร์โยเดน คุณรู้อยากเล่นนะอยากเล่นนะขอ spot เล่น ekko ดิไม่ใช่ขอ spot เล่น ekko ขอให้คนไม่ไม่แย่งเล่นนะ ล่ะ เฮ้ยมันสองดาวเพื่ออะไรอะตัวของขยะ เอ้ยเนี่ย ekko แล้วเนี่ยน้อง ekko แล้วเนี่ย
仲間にせんにじゅうろく。
อาเสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว เราแค่เปิดตัวเปิดใจก่อนปะอะไรต้องหยิบของช่วยโลอะ ไม่มีของช่วยโลเนี่ย ไอ้ที่ ekko แล้วเนี่ยหนองมัน มันไม่ ekko ยังไงนะผมขาดใครนะอ๋อไม่มีวายเปิดซอนไม่ได้ขาดไททันเนี่ยเล่นได้แล้วเนี่ยไปครับ ไททันได้เล่นได้แล้วเนี่ยมีกุนซูมีดูดเลือดพร้อมเนี่ยผมอยากเล่น ekko เวอร์ชัน ekko ลีอะ ekko นิดาลีอะโลเนโกกับ ekko สามดาวแล้วก็ขึ้นเวลซอนก็แล้วแต่ว่าอยากเล่นห้าหรือสามนี่เชนสองตัวสแตนยูเต็ดให้กันเองแอก ขอบ้องหูมันมันทีเนี่ยมัน spot เล่น ekko แล้วเป้าโคสองตัวต้นเกมมีคนเปิดตัวเปิดใจแบบผมหรือยังไอ้นี่เอาหนึ่งบาทหนึ่งกระทะโอ้โหนี่มันสตาร์ทโหดจังวะฮะ delay start เหรอ สตาร์ทโหดเลยขนาดนั้นอะอันนี้เขาหยิบ augment delay start มาปะสองดาวสี่ตัวด่านสองสอง หยิบ delay start มาแล้วเปล่าครับอันนี้บ้อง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 โอ้แพ้ต้นเกมถือว่าดีนะลงแบล item นะครับลงแบล item เปิดไม่ได้อะ ซอน delay start สี่ทองแถมกระทะครับทำไงครับสอนหน่อย เก่งเกินนะเดเหมือนไม่มีใครเล่นนะเท่าที่หมุนหมุนดูเท่าที่หมุนหมุนดูก็เหมือนจะไม่มีใครเล่นวันนี้ ekko มันมีกี่เวอร์ชันคนดู ekko Y ekko เนโก ekko ไว้นั่นไม่มีแล้วปะ ekko ekko โชกาดหรือยังมีอยู่แล้วแต่ตัวละครเหรอขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อยครับเหลือไททันครับธนูครับธนูครับธนูหายากกว่าเชนเวสครับ อันนี้ถ้าได้บัตเติร์ดผมก็ยังใส่บัตเติร์ดอยู่ดีนะเดี๋ยวผมเอาฮอตไปให้นิดาลีแทนแค่ใส่ต้นเกมไม่ใช่แล้วแต่มันจะมารอบนี้ผมจะไป ekko นิดาลีครับทำสามตัวเอ้ยทำสองตัวนี้สามดาวแล้วขึ้นเวลเจ็ดเวลแปดเป็นลงเซราฟีนลงสเวนนอนเนโกอีกตัว ลงอย่างนี้เหรอ เผื่อชนะเขาชนะขายไอ้หานี้ได้ จะเอาตังค์ ไม่ใช่อะไรผมจะเอาตังค์เผื่อชนะต้องยืนอย่างนี้ยืนนี้มันก็ไม่โดนเล็งอยู่แล้วปะฆ่าใครไม่ได้ซิกจำเป็นต้องกวนซูไหมครับใช้โชจินแทนได้ไหมได้ครับมานามันเยอะโชจินแทนก็ได้เหมือนกัน บ้อง สามสิบบาทอ่ะได้เลยคนทำไม Y ไม่มา Y ผมไปไหน where where เออ ต้องให้บนต้องให้บนพี่เขาถึงจะมาอันนี้น่าจะชนะยาวๆแล้วปะ <laughs> อันนี้ผมว่าบอร์ดแข็งปักแล้วนะเนี่ยแบบต้นเกมอะบุกเล็บว่าต้นเกมอะแข็งปักแล้วนะเนี่ยเรียกว่าแข็งปักปักเคยเล่น ekko บวก Disrupt สี่โหดแต่มันไม่ dis สี่เพราะโมดหาย ekko สามดาวใส่มาสฮาเซราฟีนแต่ไม่มีตังค์ขึ้นเรือไปหาไก่ตกลงเคยเล่นหรือไม่เคยเล่น <laughs> เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังใหม่นะครับเคยเล่น ekko บวก Disrupt สี่ก็โหดนะครับแต่มันไม่สี่เพราะโมดหาย ekko สามดาวใส่มาเซราฟีนไม่มีตังค์ขึ้นเรือหาไก่ครับ ได้แล้วว่า มี Void Staff ด้วยว่า Disrupt สองมันก็เก่งแล้วครับเคยจะเล่นเขาพิมพ์เคยเล่น เขาพิมพ์เคยเล่นเคยจะเล่นอะไรอ่านดีๆเขาพิมพ์ว่าเคยเล่นบางตาทำได้บางตาทำไม่ได้อืมเอาจริงผมว่า Void Staff ใส่ไปเลยได้นะ ใส่เนโกนั่นแหละ เพราะว่าเนโกมันกระโดดเป็น เอ แอล อี ตุ้มไม่ไงเจาะเวทให้เดี๋ยวค่อยไปย้ายใส่ตัวหลังแมคานิดลีมาแล้วครับบ้องหัวคุณนี่คือ spot ที่เล่น ekko แล้วป้าทุกคน ไม่มี spot ไหนที่เราจะได้เล่น ekko แล้วนะ spot นี้แหละเงินได้รับ spatula หากชนะค่อนข้างน่าสนใจนะซ้ายอะ เพราะว่าถ้าชนะ Disrupt มันแปลงไม่ได้เนาะถ้าชนะผมสามารถแปลงเป็นซอนได้เราต้องไป roll level หกใช่ไหมครับ อี เอ็ม พี ตีเร็วหรือว่า heal กับโล่ไอ้นี่มีโล่ปะไม่มีแต่ heal ใช่ไหมตีเร็วหรือ อี เอ็ม พี ก็ได้ตีเร็วก็ได้ครับรีบเล่นก่อนโดนชกคืออะไรวะ อันนี้จะยากตรงที่ผมไม่มีพวก dupe มาช่วยเลยนะครับแต่เขาเอาให้อยู่แล้วอ่ะปอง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 ชนะได้ตะหลิวใช่ไหมครับซอนใช้หมัดปะซอนใช้หมัด กูสาเก็บไว้แปลงทีหลัง ซอนใช้หมัดที่แปลว่า เมาซาฮา เมาซาฮาได้นี่เลยได้ Disrupt ไหนหมัด เหมือนจะไม่มีใครเล่นเลยนะ ekko ผมเช็คละเอียดแล้วเช็คละเอียดแล้วเช็คละเอียดแล้ว จัดการมัน เออ ขอเนโกะกับ ekko สาม ขอหน่อยมีหมัดที่มิดฟอร์จูนถ้าไม่ได้หยิบดาบนะครับผมอยากได้บัตเตอร์นะบัตเตอร์มันเก่งกว่า Hand of Justice อะหมัดไปแล้วหยิบบัตเตอร์ได้ไม่ได้อืมหยิบเบลไปกันแล้วกันบิกแข้งจะสามด้วยเหรอวะบิกแข้งไม่ต้องสามก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าบิกแข้งสาม ekko สามงั้นผมไม่เล่นเนเดอรีเนาะ ใครสามก่อนก็คนนั้นนั่นแหละ มีใครอีกนะซอน
Fly would never replace me.
จริง
Not the enforcer.
เราซอนห้าได้ตอนนี้แต่คิดว่าเฉยๆ ekko หกว่ะ ekko หกว่ะรีบเล่นก่อนโดนชน ekko หกว่ะทุกคน Bloodthirst กับ Hot ใช้งานต่างกันยังไงเอ่อถ้าเอาค่าดูดเลือด pure ๆ Bloodthirster เก่งกว่าครับ Hand of Justice มันเหมาะกับมี Bloodthirst อยู่แล้วอะเพราะว่า Hand of Justice จะดูดเลือดมันดูดเลือดแค่
ย้าย
สิบสองเปอร์เซ็นต์อะ
คืนนี้สามทางวะเนี่ย
จะจบละด่านสามห้าละอีกอย่างฮอตแต่ถ้าขั้นด้านความแรงฮอตแรงกว่าครับยิงก็ใส่ใส่ด้วย ต้องไป fix ขนาดนั้น
Who needs a beat down?
อุ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคนตื่นเต้นว่ะเย้เว้นพี่ตื่นเต้นนะเว้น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 
ที่บอกว่าเล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเล่นคืนนี้กับพรุ่งนี้ก็ได้เอาไปไปนอนก่อนง่วง
โอ้ วิเวน
See you คืนนี้แล้วกันสักทุ่มหนึ่งเหมือนเดิม
โอ้ วิเวนโอ้ วิเวน
แชร์ช่วยเงียบปากไว้ด้วยนะ
Bloodthirst และฮอตควรใส่อะไรให้เอท็อกเอท็อก Bloodthirst ใส่สองอย่างก็ได้เอท็อก Bloodthirst สองอันฮอตหนึ่งอันหนึ่งได้เลยใส่เพื่อไม่ไม่ต้องใส่ใส่ไปก็แพ้ ไม่ต้องเล่นเอท็อกอ่ะอันนี้สาระถ้าให้ผมตอบแบบสาระไม่ต้องเล่นครับเอท็อกอ่ะ ไอเว้นไปแล้วคนดูเหลือผมแล้วคนดูเฮ้ยเราจะ ekko ไม่พูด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  ลิงเดี๋ยวนะเอามาร์คดักนะ เฮ้ย จริงเหรอวะเฮียตื่นเต้นว่ะ คนดูตื่นเต้นว่ะไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยอะ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาจริงเหรอวะมันจริงเหรอวะ <laughs> มันจริงเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอขอหมัดอันหนึ่งได้ไหมหมัดอันหนึ่ง หมัดมัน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 อยากแปลงอ่ะแต่ได้ Bloodthirst ไม่ได้หมัดเลยว่ะ โอเคผมได้ ผมได้นิดดาลี เฮ้ย ไอ้เหี้ย จริงเหรอวะ ดูคุณลุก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  คุณลุกคุณลุกคุณลุก อุ้ย สี่หนึ่ง ekko สามเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย tempo เข้มเข้มอะ tempo เข้มเข้มการเงินทรงๆไม่ roll ลึกไม่ไม่อะไรเลยได้นิดาลีมาเพิ่ม damage ช่วยนะครับได้ไงครับได้นิดาลีมาคุม item ไม่เอา artifact ก็ไม่เอา Ascension ขวาเก่งอะ ผมว่าขวาว่ะ
I will always be my mother's cub.
Nico will keep your
ศึกนี้ยังไม่จบคน อุ้ย
Meow.
เดี๋ยวนะสามสี่หกเจ็ดของขาดอีกถ้างั้นผมขายวิกแข้งไปเลย วิกแข้งไม่มีความจำเป็นกับผมแล้ว
Witness strength of Noxus.
ยังไม่เจอเฮ้ยแต่ซอนมันเล่นแค่อ๋อมันเล่นห้าได้หรือไม่จริงๆก็เล่นแค่สามก็ได้คุณคือใครมาทำอะไรในร่างเรามา แต่ภารกิจเรายังไม่จบเราต้องเอ่อเนโกสามเอ็กโคสามตอนนี้ top four ได้แล้วนะแต่เนโกสามอันดับจะดีขึ้นกว่าเดิม อันดับเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเนโกสามผม ผมสองได้หนึ่งสองได้อะ ถ้า position ดีๆอะอันนี้ผมผมอยาก อ่าดับร่มหยิบหมัดนะครับอยากหยิบตราซอนให้ให้นิดาลีอยากได้ตราซอนจริงเอทอกสองดาวไม่ไหวกับบล็อกหนึ่งดาววงเล็บโลไม่ฮิตเอทอกสองดาวไม่ไหวกับบล็อกหนึ่งดาวโลไม่ฮิตคืออะไรเอทอกคูณสองดาวแล้วโลไม่ฮิตคืออะไรบ้องดิบ้องเออเออเออมาบ้องบ้อง บ้องเออเออเออบ้อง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  บ้อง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  บ้อง บ้องบ้องเออ ผมมาเพื่อบ้องขอมัดขอมัดผมจะให้นิดดาลีเป็นซอนเราจะต้อนรับน้องนิดดาลีเข้าสู่ซอนเอ้ยมีโอกาสสูงมากในการได้หมัดครับเพราะผมอยู่บนสุดแถมหมัดเป็นตัวละครหนึ่งบาทด้วยมีโอกาสสูงมากแปลว่าอะไรครับทุกคนจับตามองกันเลยนะครับคู่แรกออกไปนะครับคู่ที่สองปั๊บอ่าคู่ที่สองผ่านไปด้วยดีครับคู่ที่สาม ปึ๊บ เอ้ยเนโกะ เอ้ยกี้อยากได้เนโกะเพราะว่าเนโกะจะได้ขาดหนึ่งจะได้ขึ้นเวล โอเคถ้างี้ขึ้นเวลได้ละวันเนโกะขาดแค่หนึ่งลง quest ได้ปะ มีอะไรมั่งมานั่งสังหารพ่ายแพ้ เหมือนอยู่ในไลฟ์ เหมือนอยู่ในไลฟ์เฉยเนโกะขาดหนึ่งเนโกะขาดหนึ่ง หมัดจาก wave สุดท้าย wave Sentinel ekko ไม่โดนซีซีแล้วครับบ้อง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 ตีตีนวดตีนวดไม่โดนซีซีโว้ย ไม่โดนไม่สนตีนวดตีนวด ตืมตีแล้วผมก็นวดแล้วผมนวดแล้วผมก็ตีแล้วผมตีแล้วผมก็นวดวายไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นเลย เคยปะล่ะ จริงๆมาซาฮาก็ไม่จำเป็น จริงๆแล้วอ่ะเป็นลงเซราฟีนดาวเดียวเก่งกว่าอีกได้พิวโทเวอร์ด้วยนายมันไม่จำเป็นแล้ว ekko จัดการ บ้องหัวล็อบบี้นี้ บอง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 ใส่แต่ท่านเต็มด้วยความรวดเร็วครับ บองบองบองดูเรื่องขึ้นมาจากบัตเทอร์เตอร์ครับ บองบองบองเดินตามซิน บองบองบองอ้าวกูแพ้ โดนใครสารูดดิเวนโดนใครสารูดนี่ผมฟอร์แล้วผมไม่เฟกแล้วเนี่ยมาซาฮาไม่เล่นด้วย ปกติเฟกคือซื้อมาฮาสองดาวขึ้นเวลเลยขึ้นเวลเลยกันเนี่ยไปพยายามเติมซอนกันพยายามเติมเรารุ่นพี่ซอนทั้งหลายเลยอัพโลเอ เนโกะฮิตช้าหน่อยไม่ใช่เนโกะชื่ออะไรเออเนี่ยละเนโกะฮิตช้าหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับอร่อยแน่ครับอร่อยแน่อร่อยชัวร์อร่อยแน่อร่อยชัวร์อร่อยแรงเราได้ tank เราได้ carry แล้วนะครับที่เหลือเรา damage เสริมเสริมจะมีนิดลีกับเอ่อเซราฟีนมีหมัดให้กูปะเนี่ย หมัด โอเค รับนิดลีเข้าสู่วงการซอนนะครับ ผมรับนิดลีเข้าสู่วงการซอนเหลืออะไรวะเนี่ย Adaptive กับ Void ถ้างั้น Void มาอยู่นี่ปะ เนโกะเป็น Adaptive แทน ไปครับซอน X เท่า <laughs> ซอน X เท่าใช่เหรอใครใครสาหกตัวติ๊ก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  ใครสาถ้าจะปลดดักมันต้องเป็นอะไรนะ เอ่อ long shot ใช่ไหมใส่ long shot สามชิ้น แต่บอร์ดผมไม่มีตัวละคร long shot เลยวะ หมา ekko ตายเหลือตัวละครอื่น Welcome ดิเดลี to ซอนนะครับเข้าสู่เมืองซอน Welcome to Zone
No one keeps
มาแล้วมาแล้วลูกแล้ว
I'll fight if you make me, but we could.
มาแล้วจริงอันนี้มันจะเป็นลงลงจังกับซอนะแต่ว่าตอนนี้ซอนห้าสำคัญกว่านี่ซอนห้าสำคัญกว่าไปบ้องปับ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 นี่รีโดดควร นี่รีขวนซิก ซิกตาย เหลือฟิส ฟิสตาย เชี่ยดิเดลีเอาให้จัดอะ <laughs> นี่รีเอาให้จัดเท่าที่ดูตายในแผ่นโลราเบนอะพลังชีวิตเหลือหนึ่งซื้อ เอ็ก พี เนโกะรอดสิบห้า นิดดาสอง ขึ้นเวลโอเคปะ นิดดาสองขึ้นเวลจริงๆมันต้องลงอย่างนี้นะเราไม่ต้องลงอีกเท่าก็ได้นะครับ อีกเท่าไม่จำเป็น แต่ผมในเมื่อผมชนะอยู่ผมก็ไม่เปลี่ยน <laughs> ใครสาตายไปละได้อยู่นาล่าแปลกๆกับน้อง ยูล่าแปลกกับน้อง เนลีสองเลยจ้า โคบ้องโยเนะ บ้องยาโอ ตัวอะไรวะเนี่ย ekko เนี่ย เฮ้ยนิลีผมตายเอ้ยเนโกะผมรอดมาเนี่ยเมื่อกี้ สิบห้าวิอะไม่น่ารอดว่าตายไวชิบหายตราสเลเยอร์ตาลองช็อตหาของให้ดิดลีอะเอาวอสตาร์ไปอยู่นี่นี่ปะลาบาดอนปะ ไม่ได้ด้วย โชจินเซราฟีนนะครับ เมื่อกี้สิบเอ็ดวิ เฮ้ยสองดิ อย่าให้พี่ต้องฉุนได้ปะแค่ผมเป็นเสือโดด เสือโดดโชจิน <laughs> เสือโดดครับทุกคนมานาสี่สิบงำ งำงำงำ <laughs> งำ เสือโดด งำงำเฮ้ยเนโกะตายไปแล้วงำ โอ้ยเรียกไลท์ลองช็อตไปเชียแรงชิบหายอันนี้ไลท์ซิกนะพอโฟแล้วด้วยคลิป ekko เย่ น่าจะหนึ่งไม่ได้ปะ ผมแพ้ไลท์ซิกอะ เดี๋ยว position ต้อง position สู้เหลือโยเดินแปด ไลท์ซิกแล้วก็อันนี้ไม่มีซอนปะอ่ะเป็นไลท์ซิกไอเดมาเซียแล้วก็ ไอโอเนียที่กำลังทำโยเนะซึ่งดักไม่ได้เลยนะ ผมย้ายไปหาคุณคุณซิกแล้วผมมาตีฝั่งที่แท้งคุณบางด้วย แทงคุณบาง ฝั่งนี้แทงคุณบางมาก มา มา ล้วงมาถึงลูลู แล้วไม่เดินไปหาซิกเลยนะไอ้สัส คือลูลูกับซิกเนี่ย ไอ้ซิกใกล้กว่าอีกนะ เอาดีๆดิ ซิกใกล้มากนะเมื่อกี้ถ้าทุกคนได้ดูนะครับ ใกล้มากๆมานั่งว่างสี่รอบ ไป ใกล้ๆไม่ตีตีตัวไกลๆนิรีมันเล็งยังไงอะกระโดดใส่ศัตรูใกล้เคียงที่มีเลือดต่ำสุดจากนั้นสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมายหลักและตัวใกล้เคียงหากโดนสังหารจะโดนจะโดดอีกครั้งหนึ่งแล้วแทงโดนแรงขึ้น แทงโดนแรงขึ้น จู ซอน ฮอต ของอร่อยไว้ที่หลังเวลาได้คลิปแล้วทุกคน Echo Base Slot ผมเจอโยเนะผมไปฝั่งบางนะฝั่งบางเขาคือซ้ายอ่ะ เออว่ะซิง ซินแทนบนโดดได้ไหมวะไม่ทันแล้วได้ ไอ้จังใช่ไหมแต่ผมทำเบนล่างเต็มไอ้เบนล่างว่าง เราไปฝั่งแทงบางเขา เสือเสือซอน นี่มาฝั่งแทงบางทำไมแพ้วะ โอ้ยวินล็อบบี้น่าจะเป็นไลท์อะ สู้ไม่ได้แรงเกินเจอบอร์ดไลท์นะครับบอร์ดไลท์ยืนไงให้ชนะวะยืนยืนชนนั่นแหละ ได้ปะ ผมว่าผมสู้ไม่ได้เว้ยบอร์ดมันแคบแบบแคบชิบหายแล้วอะ ไลท์ตาลองช็อตอะ หลังละลายหายหมดเลย เสือโดดเสือโดนเล็งแล้วเพราะว่าในโกตาย ไม่มีภาพเลยวะ วันนี้ไม่มีภาพเลยไล่ damage อยู่ สามพัน เอซิกหมื่นกว่า เอ่อบอกโยเดน รอบหน้าผ่าน quest ใช่ไหมบอกโยเดนต้องไปขวาปะ ต้องไปฝั่งแทงบางโอ้สามดาวเต็มไปหมดสามดาวเต็มไปหมดเลยทุกคน โอเคอ่ะมาเจอซิกนะ เมื่อกี้ซิกอยู่ซ้ายผมย้ายมาขวาผมไม่ได้กะมาหาซิกหรอกผมกะมาหาแทงบางแทงที่ไม่มี item อ่ะจะได้ทะลวงเข้าไป โอเคเราติดไททันละ ติดไททันเนโกะยังอยู่เสือมาแล้วเสือจำเสือจำ <laughs> เสือจำหนึ่ง เสือจำเสือจำจำจำมาตาย top สาม อุ้ย top สอง กดยอมได้เลยอ่ะอีกบอร์ดหนึ่งมัน maximum cap แล้วอ่ะกดยอมได้เลยฉันพอใจในสิ่งนี้แล้ว หยิบ long shot ไปอีกว่า หยิบไปทำอะไรกันใส่ให้ชาวนาเลยลองอ๋ออ๋อมันมี long shot ห้าเลยด้วยว่ะ <laughs> เออขอเห็นหน่อยดิขอเห็นหน่อยดิเพื่อน ขอเห็นหน่อยดิเพื่อน long shot ห้ามันเป็นยังไง long shot ห้าเลยเบอร์ เยี่ย long shot ห้า ซิกแม่งระเบิดทีเดียวตายเลยปะ เมด amp ซิกเท่าไหร่วะนะ amp หกสิบสองอะ <laughs> ซิกแม่ง amp หกสิบสองอะแรงจัดอะ เออโดนระเบิด ekko เกือบตาย โอเค จี จี ครับ จี จี ครับ จี จี ครับได้เล่น ekko แล้วโว้ยคลิป ekko เลยนาลีเอ้า เล่น ekko กับนิลีไม่ได้หรอครับผมจะต้องเล่น ekko กับเซราฟีนตลอดไปหรอครับผมเติมนิลีไม่ได้หรอครับไม่ได้ ไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวไม่ตาม wave ไม่ได้นะพี่ชายพี่ชายต้องตาม wave นะ ekko reroll เล่นแบบคนที่ฮิตนี่ชื่อคลิปนี่คือเล่นแบบคนที่ฮิตนะครับปกติไม่ฮิตนะครับผม ปกติเราไม่ฮิตเรานี้เราเล่นแบบฮิตสู้ไม่ได้แล้วอะบอร์ดนี้มัน maximum value เกินแล้วแค่ซิกสองดาวผมก็สู้ไม่ได้แล้วแล้วเขา long shot เยอะได้ตรา long shot ไปสองอันต่อให้ผมไม่ต้องพูดว่าไงต่อให้ผมไม่ปล่อยตา long shot อะแบบพี่ เราไป position แล้วก็ไม่ให้เขาปล่อยตา long shot แพ้อยู่ดีอะ ไม่ทางถ้าเขาฉลาดมากพอเขาจะเอาการเลนกับกับทาริกยืนซ้ายขวาเพื่อทำไงก็ได้ให้ให้ ekko ติดแบบบีบให้ผมให้เล่น ekko ยืนกลางอะไรมันต้องทะลวงยิ่งทาริกแทงก็ยากอีกมีโล่มาบล็อกอีก กว่า ekko จะทะลวงหมดมันหนึ่งยากอะ ekko อะถ้าเจอบอร์ดเวลกาวที่ low hit แล้วแต้มกลับมาแล้วครับ <laughs> กลับมาที่เดิมไม่สัตว์ คือผมไม่รู้ว่าสูตร ekko มันมีกี่สูตรนะ สูตรสูตรนี้เราไม่ต้องเล่น Ixtal ก็ได้นะครับ เลเวลแปดอะเหมือนที่ผมพูดไปแกเลเวลแปดไปเติมเชวาน่ามันจะคุ้มกว่า ไม่ใช่เชวาน่าขออภัยสเวนขนาดผมไม่ลงสเวนผมก็ยัง top สองได้อะสเวนจะได้ Arcanist กับได้ Juggernaut ซึ่ง Arcanist มันมันส่งผลทั้งทีมเนาะไอ้ Juggernaut เนี่ยเฉยๆ Juggernaut มันไม่ได้ส่งผลทั้งทีม มันเก่งแค่ Juggernaut สองคนสบายๆ